หลุมขุดค้นนะครับ หลุมฝังศพสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ อายุราว สองพัน ปีนะฮะ บริเวณว่าแถวนี้เคยมีถิ่นฐานของคนโบราณมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีการสร้างปราสาทเมืองสิงห์ซะอีกนะครับ นี่ครับ หลุมขุดค้นโครงกระดูก ไปดูกันด้านใน จุดนี้นี่มีห้องน้ำบริการด้วย มีร้านค้าด้วย เป็นอาคารเล็กๆอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนะครับ นี่มีคำอธิบายหลายภาษาเลยนะครับ แค่สแกนบาร์โค้ดเท่านั้นเอง คิว อาร์ code เท่านั้น นี่ครับ หลุมขุดค้น ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ตรงนั้นมีบอร์ดนิทรรศการนะครับ ข้อมูล เรื่องราวบอร์ดนิทรรศการนะครับ เกี่ยวกับ แหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ลุ่มแม่น้ำแควน้อยนะ มีหลายจุดที่ถูก ขุดค้นแล้วก็ค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับ ตามแผนที่นี่มีทั้งแถวอำเภอเมืองทั้งสามจุดนะไซโยก อีกสอง แล้วก็รวมทั้งจุดนี้ด้วยนะครับ ที่นอกกำแพงเมืองสิงห์ ก็คือจุดที่เรายืนอยู่นี้นะครับ พบอะไรบ้างใช่ไหมครับ นี่เขาพบโครงกระดูกมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์สี่โครงนะครับ นี่ครับลักษณะของตัวหลุมที่เราเห็นเมื่อกี้ว่ามีอะไรบ้าง มีภาชนะดินเผา มีโครงกระดูกนะครับ ภาชนะดินเผาโครงกระดูกโครงกระดูก นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีพวกหม้อพวกอะไรด้วยนะครับ เครื่องสำริด